อย่าให้โยมคุมท่านนะ ผมโชคดีนะท่าน20 กว่าปีที่ผ่านมาผมไม่ให้โยมคุมผม แต่ เรื่องทุกเรื่องการเบิกบัญชีทุกอย่าง กรรมการรับรู้ แต่อย่าให้กรรมการมาชี้เรา อย่ามาให้เราชี้นำเราเป็นอันขาดท่านเสียศักดิ์ศรีหมด ผมเห็นวัดบางวัดนะครับท่าน โยมนำพระเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว พระเราบางทีก็หงอ พอโยมแป๊บขึ้นมาเถอะหดใหญ่หมดเลยเว้ยพี่หดทำไม ผมไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ขออนุญาตไปว่าอำนาจหน้าที่ของเจ้าวาดนะครับ อำนาจหน้าที่ของเจ้าวาดเนี่ยมันมีในกฎมหาเถรสมาคมอยู่แล้ว นะครับมันมีอยู่ในกฎมหาเถรสมาคมอยู่แล้ว เจ้าวาดมีหน้าที่ เป็นนิติบุคคล นะครับท่านเป็นผู้แทนของวัดเอาง่ายๆคือท่านเป็นเจ้าของวัด เพราะฉะนั้น ท่านสามารถที่จะสั่งคนให้อยู่ในวัดก็ได้ จะไล่เขาออกก็ได้